บทที่ 4 เทคนิคการสำรวจและการขุดทองคำทุติยภูมิ เทคนิคการสำรวจและขุดทองคำทุติยภูมิ Placer Gold Mining ทองคำทุติยภูมิเกิดจากการผุพังของแหล่งปฐมภูมิและถูกพัดพามาสะสมในตะกอนแม่น้ำลำห้วยหรือพื้นที่ราบการสำรวจและขุดต้องใช้เทคนิคเฉพาะเพื่อแยกทองคำจากดินทรายอย่างมีประสิทธิภาพ 1. เทคนิคการสำรวจทองคำทุติยภูมิ 1. การวิเคราะห์ทางธรณีวิทยาศึกษาประวัติการไหลของแม่น้ำและตะกอนเก่าตรวจหาตะกอนกรวดทรายที่อาจมีแร่หนักสะสม 2. การใช้เครื่องมือช่วยสำรวจเครื่องมือการใช้งานกระทะร่อนทอง โกแพน ทดสอบตัวอย่างดินในพื้นที่เครื่องตรวจจับโลหะ Metal Detector หาเม็ดทองขนาดใหญ่ระบบ GPS และแผนที่ธรณีวิทยาระบุตำแหน่งแหล่งสะสมตัว 3. การสำรวจตะกอนลำน้ำเก็บตัวอย่างดินจากจุดโค้งแม่น้ำ พอยบาร์ หรือเกาะทรายตรวจหาทองคำด้วยการร่อนหรือใช้สารเคมีทดสอบ 2. เทคนิคการขุดทองคำทุติยภูมิ 1. การร่อนทอง panning เหมาะสำหรับชาวบ้านหรือการขุดขนาดเล็กวิธีทำ 1. ตักทรายจากท้องน้ำลงในกระทะ 2. เขย่าและล้างด้วยน้ำเพื่อแยกทองคำซึ่งหนักกว่าจะจมอยู่ก้นกระทะ 2. การใช้รางล้างแร่ sluice box เหมาะสำหรับการขุดระดับกลางวิธีทำ 1. วางรางไม้หรือโลหะในลำน้ำ 2. ปล่อยให้น้ำไหลผ่านพร้อมตะกอนทองคำจะติดอยู่ที่แผ่นกั้น riffle 3. การขุดลอก dredging เหมาะสำหรับการขุดขนาดใหญ่ในแม่น้ำวิธีทำใช้เครื่องดูดทรายหรือเรือขุดเพื่อดูดตะกอนจากท้องน้ำแยกทองคำด้วยระบบกรองหรือรางล้าง 4. การขุดเปิดหน้าดิน Open Pit Mining เหมาะสำหรับแหล่งทองคำทุติยภูมิขนาดใหญ่วิธีทำขุดดินและทรายเป็นบ่อใหญ่ล้างด้วยน้ำแรงดันสูงเพื่อแยกทองคำ 3. เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ใช้เพิ่มประสิทธิภาพเครื่องร่อนทองอัตโนมัติ ใช้ระบบปั๊มน้ำและรางล้างแบบต่อเนื่องโดรนสำรวจ บินสำรวจพื้นที่กว้างเพื่อหาตะกอนแร่หนักซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูล ช่วยประเมินศักยภาพแหล่งทองคำ 4. ปัญหาและข้อควรระวังผลกระทบสิ่งแวดล้อม การขุดอาจทำให้แม่น้ำตื้นเขินและดินปนเปื้อนกฎหมาย ในไทยต้องขออนุญาตก่อนขุด ตามพ.ร.เรือ บ.แร่ 2560 ความปลอดภัย ระวังดินถล่มและอุบัติเหตุขณะขุด สรุปการสำรวจและขุดทองคำทุติยภูมิต้องใช้ ทั้งวิธีดั้งเดิมและเทคโนโลยีเพื่อให้ได้ผลดีโดยต้องคำนึงถึงกฎหมายและสิ่งแวดล้อมด้วยเทคนิคเช่นการร่อนทองการใช้รางล้างหรือการขุดลอกยังคงใช้กันกวงแฟนในไทยและทั่วโลก-4.1 วิธีการสำรวจแหล่งทองคำทุติยภูมิ การใช้เทคนิคทางธรณีวิทยาเช่นการสำรวจพื้นที่การเก็บตัวอย่างดินและตะกอน วิธีการสำรวจแหล่งทองคำทุติยภูมิด้วยเทคนิคทางธรณีวิทยา ทองคำทุติยภูมิเกิดจากการผุพังของแหล่งปฐมภูมิและถูกพัดพามาสะสมในตะกอนน้ำ การสำรวจอย่างเป็นระบบต้องใช้ความรู้ทางธรณีวิทยาร่วมกับเทคนิคภาคสนาม ดังนี้ 1. การเตรียมการก่อนสำรวจศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์และรายงานการสำรวจเดิมวิเคราะห์แผนที่ธรณีวิทยาและภาพถ่ายดาวเทียมใช้ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ GIS ระบุพื้นที่เป้าหมาย 2. การสำรวจภาคสนาม 1. การตรวจสอบลักษณะทางกายภาพสำรวจภูมิประเทศแบบ Walking Survey ตรวจหาร่องรอยการไหลของน้ำโบราณสังเกตลักษณะตะกอนในลำน้ำปัจจุบันและร่องน้ำเก่า 2. การเก็บตัวอย่างตะกอน Sediment Sampling เก็บตัวอย่างแบบเป็นระบบตามตารางกริดใช้วิธี Bulk Sampling สำหรับพื้นที่สงสัยบันทึกข้อมูลตำแหน่งด้วย GPS 3. การวิเคราะห์ตัวอย่างร่อนตัวอย่างด้วยกระทะทอง Panning ใช้ Heavy Liquid Separation แยกแร่หนักตรวจสอบภายใต้กล้องจุลทรรศน์ 3. เทคนิคพิเศษ 1. การขุดสำรวจ Test Pitting ขุดบ่อทดสอบขนาดเล็กตรวจสอบชั้นดินตามแนวตั้ง 2. การเจาะสำรวจ Augering ใช้สว่านมือเจาะเก็บตัวอย่างเหมาะสำหรับพื้นที่ราบลุ่ม 3. การวิเคราะห์ทางเคมีใช้ไฟส่องตัวอย่าง Fire Assay ตรวจหาสารหนูและปรอทที่เป็นตัวบ่งชี้ 4. การประเมินผลวิเคราะห์การกระจายตัวของทองคำประเมินศักยภาพทางเศรษฐกิจกำหนดขอบเขตแหล่งสะสม 5. ข้อควรระวังต้องปฏิบัติตามกฎหมายเหมืองแร่ระวังการปนเปื้อนตัวอย่างคำนึงถึงความปลอดภัยในพื้นที่ ตัวอย่างการทำงานจริงในไทย การสำรวจตะกอนแม่น้ำโขงใช้วิธีเก็บตัวอย่างทุก 500 เมตร พื้นที่ทองผาภูมิใช้การขุดสำรวจร่วมกับการร่อนตัวอย่างแหล่งพิจิตรใช้การวิเคราะห์แร่หนักช่วยระบุจุดสะสม การสำรวจที่ถูกต้องจะช่วยลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มโอกาสพบแหล่งทองคำที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจ -4.2 เครื่องมือและเทคโนโลยีที่ใช้ในการขุดทองคำ เช่นการล้างกรวดการแยกทองคำด้วยกระดานเรียง sluice box และการใช้สารเคมีเพื่อแยกทองคำ เครื่องมือและเทคโนโลยีที่ใช้ในการขุดทองคำทุติยภูมิ ทองคำทุติยภูมิที่พบในตะกอนแม่น้ำและลำห้วย ต้องใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีเฉพาะเพื่อแยกทองคำจากดินทรายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถแบ่งเป็น 3 ระดับหลักดังนี้ 1. วิธีการพื้นฐาน Manual Method 1. กระทะร่อนทอง Gold Pan หลักการใช้ความหนาแน่นสูงของทองคำ 19.3 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร แยกจากวัสดุอื่นวิธีใช้ 1. ตักดินทรายลงในกระทะ 2. เขย่าและล้างด้วยน้ำจนเหลือแต่แร่หนัก 3. เก็บทองคำที่ก้นกระทะเหมาะสำหรับการสำรวจเบื้องต้นหรือการขุดขนาดเล็ก 2. กระดานเรียง sluice box ส่วนประกอบ รางยาว 1-2 เมตรแผ่นกั้น riffle จับทองคำแผ่นรอง matting ดักอนุภาคเล็กวิธีทำงาน 1. วางรางในกระแสน้ำ 2. ปล่อยดินทรายไหลผ่าน 3. ทองคำจะติดอยู่ที่แผ่นกั้นประสิทธิภาพ ทำงานได้ต่อเนื่องเร็วกว่าการร่อน 2. วิธีการกึ่งกล Semi Mechanized Method 1. เครื่องร่อนทองแบบหมุน Trommel ลักษณะ กระบอกหมุนมีรูพรุนการทำงาน หมุนกระบอกด้วยมอเตอร์ดินทรายถูกคัดขนาดขณะหมุนทองคำถูกแยกด้วยระบบสลุยภายใน 2. เครื่องขุดลอก Dredge ประเภท แบบมือถือ Portable แบบเรือ Floating ส่วนสำคัญ เครื่องดูดทรายระบบกรองแร่หนักรางล้างทอง 3. วิธีการใช้สารเคมี Chemical Method 1. การใช้ปรอท Mercury Amalgamation หลักการ ปรอททำปฏิกิริยากับทองคำเกิดเป็นสารละลายขั้นตอน 1. ผสมปรอทกับดินทราย 2. กรองแยกสารละลาย 3. ใช้ความร้อนระเหยปรอทออกข้อเสีย เป็นอันตรายต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม 2. การใช้ไซยาไนด์ Cyanidation กระบวนการ ละลายทองคำด้วยสารละลาย NaCN ดูดซับด้วยคาร์บอนแยกด้วยไฟฟ้า Electrowinning ใช้ในเหมืองขนาดใหญ่ 4. เทคโนโลยีสมัยใหม่ 1. เครื่องตรวจจับโลหะ Metal Detector ประเภท VLF Very Low Frequency PI Pulse Induction ความไว ตรวจจับทองคำขนาดเล็กได้ 2. ระบบ GIS และ Remote Sensing วิเคราะห์ข้อมูลธรณีวิทยาระบุพื้นที่เป้าหมาย 3. การใช้แบคทีเรีย Biomining ใช้จุลินทรีย์สกัดทองคำเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตารางเปรียบเทียบเครื่องมือขุดทอง เครื่องมือประสิทธิภาพต้นทุนความเหมาะสมกระทะร่อนต่ำถูกสำรวจเบื้องต้น สลุยบล็อกปานกลางปานกลางขุดระดับเล็กกลางเดรสสูงแพงขุดเชิงพาณิชย์ไซยาไนด์สูงมากสูงมากเหมืองใหญ่ หมายเหตุ ในประเทศไทยนิยมใช้การร่อนและสลุยบล็อกเนื่องจากกฎหมายควบคุมเข้มงวดส่วนวิธีการใช้สารเคมีต้องได้รับอนุญาตเท่านั้น การเลือกใช้เครื่องมือควรพิจารณาจากปัจจัยต่อไปนี้ 1. ขนาดแหล่งแร่ 2. งบประมาณ 3. กฎหมายท้องถิ่น 4. ผลกระทบสิ่งแวดล้อม -4.3 กระบวนการฟื้นฟูพื้นที่หลังการทำเหมือง การลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน กระบวนการฟื้นฟูพื้นที่หลังการทำเหมืองทองคำ การทำเหมืองทองคำทั้งแบบปฐมภูมิและทุติยภูมิมักก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน กระบวนการฟื้นฟูจึงเป็นขั้นตอนสำคัญที่ต้องดำเนินการอย่างเป็นระบบ โดยมีแนวทางปฏิบัติดังนี้ 1. การฟื้นฟูสภาพภูมิประเทศปรับระดับพื้นที่ การเติมดินและปรับสภาพให้ใกล้เคียงเดิมควบคุมการกัดเซาะ ปลูกพืชคลุมดินและสร้างกำแพงกันดินถล่มฟื้นฟูทางน้ำ ก่อสร้างทางน้ำธรรมชาติแทนระบบอุโมงค์หรือบ่อขุด 2. การบำบัดดินและน้ำการบำบัดดินปนเปื้อน ใช้พืชดูดซับสารพิษ Phytoremediation ล้างดินด้วยสารละลายกรดอ่อนการบำบัดน้ำเสีย ระบบบ่อบำบัดน้ำ Construct Wetland ใช้สารเคมีตกตะกอนโลหะหนัก 3. การฟื้นฟูระบบนิเวศการปลูกป่า เลือกพันธุ์ไม้ท้องถิ่นใช้เทคนิคการปลูกแบบผสมผสานการนำสัตว์กลับคืน สร้างแหล่งที่อยู่อาศัยปล่อยสัตว์พื้นเมืองคืนสู่ธรรมชาติ 4. การฟื้นฟูทางสังคมและเศรษฐกิจพัฒนาทักษะอาชีพใหม่ ฝึกอบรมอาชีพทางเลือกส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ถนนโรงเรียนระบบน้ำสะอาดจัดตั้งกองทุนชุมชน จากรายได้เหมืองส่วนหนึ่ง 5. การตรวจสอบระยะยาวติดตามคุณภาพสิ่งแวดล้อม ตรวจวัดสารปนเปื้อนเป็นประจำตรวจสุขภาพชุมชนใกล้เคียงประเมินผลทุก 5 ปี ปรับปรุงแผนฟื้นฟูตามความจำเป็น ตัวอย่างการฟื้นฟูในประเทศไทยเหมืองทองชาตรี พิจิตร แปลงเหมืองเป็นพื้นที่เกษตรกรรมพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมืองอัครา กาญจนบุรี ปลูกป่าไม้เบญจพรรณจัดทำระบบบำบัดน้ำแบบธรรมชาติ เทคโนโลยีใหม่ในการฟื้นฟูการใช้โดรนปลูกป่าระบบเซ็นเซอร์ ตรวจวัดอัตโนมัติการประยุกต์ใช้จุลินทรีย์บำบัดดิน กฎหมายที่เกี่ยวข้องพระราชบัญญัติแร่พ.ศ.ศาลา ส 2560 กำหนดให้ต้องมีแผนฟื้นฟูก่อนเปิดเหมืองกฎหมายสิ่งแวดล้อม กำหนดมาตรฐานคุณภาพดินและน้ำหลังฟื้นฟูระเบียบกระทรวงอุตสาหกรรม กำหนดหลักประกันการฟื้นฟู ความสำเร็จขององค์การฟื้นฟูขึ้นอยู่กับ 1. การวางแผนตั้งแต่เริ่มโครงการ 2. การมีส่วนร่วมของชุมชน 3. งบประมาณที่เพียงพอ 4. การติดตามผลระยะยาว กระบวนการฟื้นฟูที่ได้มาตรฐานสามารถเปลี่ยนพื้นที่เหมืองร้างให้กลายเป็นแหล่งทรัพยากรใหม่ของชุมชนได้อย่างยั่งยืน